ที่ได้อะไรมา สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว เอาที่นอนนั้นขึ้นก่อน ต้องประกอบเอานะ เอฟ ซี นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นคอกอย่างนี้ เดี๋ยวเราเก็บที่นอนตรงนี้ขึ้นก่อน เรามาดูกันนะคะว่า จะเป็นแบบไหน เริ่มประกอบเลย ประกอบเป็นหรือเปล่า นี่แหละที่ตรงนี้แหละเราจะ ใส่นี่ให้เป่านะ อ่ะเดี๋ยวเรา ให้ช่างเอี๋ยว
กี่อันวะ
อะไรกี่อัน
นี่แหละ
กี่อันไงก็มันเป็นคอกไง
รู้ว่ามันเป็นข้อ
มันหมุนได้นี่มันพับเก็บได้นะ เอฟ ซี พอมันประกอบเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวมารอดูนะคะมารอดูกันแล้วกันว่า นี่แหละแม่ แม่ก็จะไว้มุมนี้แหละค่ะมุมนี้ให้น้องแม่สั่งมานี่ขนาด สี่ฟุตครึ่ง สี่ฟุตครึ่งสี่ฟุตครึ่ง นี่
ประกอบยังไงวะไม่มีตัวอย่างเลย
สิบสองบวกสองก็เป็นยี่สิบสี่ป่ะ
มั่วเอ๋
อะไร
มั่ว
ก็นั่นกระดาษเขา <laughs> ประกอบให้หมดนะ เนี่ยไม่ใช่ให้น็อตมันหายเด้
กบยังไงวะ นี่
อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันเดี๋ยว ไปประกอบช่วยก่อนนะคะ เอฟ ซี เอาเราไม่ไปช่วยแล้วเราเช็ดก่อนก็ได้ตัวผ้าน่ะเอาผ้านั้นเช็ดเช็ดเช็ด
เอ๊ะ
เช็ดให้หน่อย เอ๊ะ
บ่นอะไรกันนะขนาด
ให้ทำแล้วก็บ่นเนี่ย
ตัวนั่นแหละ
ดูดิ มีตัวเลข ประกอบให้ถูกนะ มันต้องสลับสีกันด้วยนะ
เอาอะไรไม่สลับสีไหมเนี่ยอย่ามาพูดเด้อเอ๋
อ้าว แล้วสีนี้ล่ะ เขามีติ๊กเกอร์มาให้ด้วยติดตาวัว อ่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตาวัวกัน นี่ก็จะประมาณนี้นะคะแบบของเขา ประมาณนี้
ไปดูพ่อเองไปตามไป
นั่น
ไปเอาของเล่นไป
เขาทำอะไร เขาทำอะไรให้เปาเนาะนี่เนาะ เปา ไป จะไปไหน ไปไหน อั่งเปา ไปวะ หุ่นไป
ดูหมูไว้หมู
วัว
เห็นไอนึกว่ายิ้มให้
นี่อะไร อ๋อที่ชุดบาส
<laughs>
เสร็จแล้ว
เปาไปว่ะ
ลูกว่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่เป็นประตู <laughs> จริงๆเขาก็ ต้องไปทางนู้นประมาณนู้นด้วยนะแต่ว่าเราก็เอาที่นอนเป็นกั้นเราก็เลยไม่ใส่เราก็เลยเป็นแบบนี้เลย เอา
มันจะได้ใหญ่กว่าเดิม
<coughs> เฮ้ย เอาเลย
ขังไว้แล้วที่นี่เอง
จ้า
หาทางออก
<laughs> โดนขังเปาโดนขังแล้วค่ะ นี่ก็ให้น้องจะได้หัดเกาะ หัดยืนนะ เพราะว่าเนี่ยมันก็มีรูให้เกาะให้จับยืนได้ เอา เอาเลย <laughs> นี่เขาเห็นก็เห็นรูปมันเป็นสติ๊กเกอร์มันเป็นรูปตรงนั้น โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ได้ของมาให้น้องนะใหม่ อ่ะ จ้าเอ๋ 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 เปาเปาเอ้ย อั่งเปา อั่งเปาครับ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ สนใจก็ตามไปดูได้นะคะ ที่กั้นน้อง แม่สั่งมานี่มันเป็นขนาดสี่หก สี่ฟุตครึ่ง สี่ฟุตครึ่งนะ